Now you're going to die.
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 14 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 14 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ ด้วยความหวังดีจาก MN Thailand นะครับ บ๊ายบายครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับ Minecraft ครั้งหนึงนะครับ วันนี้พวกเราจะทำการแจกนะครับคำว่าแจกครับ เหมือนแบบแจกตัวเกมแหละ แต่นี่เราจะแจกเหมือนการรัน server นะครับ ผ่านตัวแบบเว็บไซต์นะครับ เป็นแบบเว็บไซต์ที่นั่งแก้ไขมาอย่างยาวนานหลายวันหลายเดือนหลายปีไม่ใช่แหละนะครับ <laughs> ก็เป็นแบบ server ง่ายๆนะครับ ที่ผมนั่งแก้ไขนะครับ แบบ ใครที่ไม่อยากใครที่ส่งเป็นที่คาสินเว็บ server เสร็จปุ๊บอะแรมเนี้ย และต้องการแบบคุมผ่านหน้าเว็บไซต์ โดยกินทรัพยากรคอมให้น้อยที่สุดนะครับ ก็มีวิธีการง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ PL ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด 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 เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ขออนุญาตเปิด server แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เปิด server อยู่นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง generate world นะครับ ตอนนี้ก็ทำการแบบ restart server แบบลง plugin ที่สำคัญสำคัญโดยลบ plugin ที่แบบ Websend มันจะไม่ทำงานตอบสนองผลกันด้วยนะครับ ก็แบบเผื่อความปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับ อยู่ไหนตัว Minecraft จะอยู่ไหน Minecraft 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 ID แท้เล่นกันเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ generate world นะครับ <coughs> นี่ครับ รันเสร็จเรียบร้อยนะครับ PL ก็มีแค่นี้นะครับ มันรันในหน้านี้เนี่ย เชื่อมต่อเข้าสู่ server ไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบช่วงที่ทำไม่เล่นๆนะครับ ก็แบบ รหัสผ่านเชิญไปเลยครับ ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละว่าผมไงต้องเซ็นเซอร์ในตอนตัดต่อ นี่ครับ อย่างเช่นอ่ะ ตอนนี้ผมเป็นอะไร member ปกตินะครับ ไม่มี OP ไม่มีอะไรเลย นี่ เราจะเอาหน้านี้ นี่อ่ะ หน้านี้นะ นะครับ เมื่อคุณเปิด Websend นะครับ Websend จะเป็นแบบนี้ Websend จะเป็นแบบนี้ที่คุณได้ดาวน์โหลดไปนะครับจะเป็นแบบนี้ตอนคุณเปิดนะมันจะเขียนว่า server is offline ไม่พร้อมใช้งานไม่สามารถสั่งงานได้ในณตอนนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชัน 3.0 ออนไลน์ตลอดนะครับ auto ไม่ auto แหละไม่ auto ไม่ auto กด F5 นะครับ1ทีนะครับแล้วมันจะขึ้นว่าอะไร127 lost connect เลยนะครับมันก็จะเขียนว่าเหมือนแบบ refresh แล้วไง server ออนไลน์อะไรแบบเนี้ยมันก็เขียนเลย server is online พร้อมใช้งานแล้วสามารถสั่งงานได้นะครับตอนนี้ นี่ครับเราสามารถสั่งได้หมดเลยเวลาเช้า ตึ้งๆนี่อะ time set 0นะครับมันก็สูมันก็เช้าอะ กลางคืน เห็นปั๊บ เนี่ยเราไม่ได้คุมผ่านหน้าคาสิโนนะครับเรา ไม่ได้คุยผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับเราเอ้ยไม่ได้ซื้อแบบเราไม่ได้คุมผ่านหน้า ตัว server นะครับแต่เราคุมผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับโดยการแบบใช้ plugin Websend ในการใช้นะครับอ่ะเปิดปิดฝนนะเปิดฝนเลย เปิดฝนเห็นไหมครับเปิดฝน แต่หน้า server ก็ทำงานไปด้วยนะครับมันจะมีการสั่งงานอะไรแบบนี้แต่มันจะไม่มีคำสั่งไง อ่ะปิดฝน ปิดฝนแล้วปิดฝนแล้วปิดฝนแล้วบอกว่าปิดฝนแล้วไง เฮ้ยเราบอกปิดฝนเลยปิดฝนเนี่ยปรับเป็นตอนเช้า อย่าง skeleton ตายเย่ นี่ก็จะเป็นแบบ skin ง่ายๆนะครับใครที่รู้จัก skin นี้ก็อย่าไปบอกใครนะครับ <laughs> ตายไปลูกตายเร็วๆไอที่คลิปก่อนนะครับที่แบบตัวเกมแบบ16อะไร mod นั้นนะครับเป็นตัวเกมที่แบบนั่ง edit มานะครับก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับตั้งแต่ตอนทำ server 1.4 เล่นนะครับลอง test ระบบ ไปเรื่อยๆแบบไม่มีอะไรทำไงก็ อะไรอะ survival เล่นใน server เล่นนะครับตอนนี้ก็ว่าจะทำเป็น รอตัว server 1.7.2 นะครับไม่ก็เล่น 1.4 แบบ survival mode กันไปก่อนนะครับแบบนี้เหมือนเล่นคนเดียวอะเล่นไปเนี่ยวิ่งเล่นไปไม่มีอะไรทำไงก็ทำไปแบบ ฝึกฝีมืออะไรแบบเนี้ย ต้นไม้นะ อ่ะอย่างเช่นต้องการสั่งคำสั่งแบบ add op นะครับก็เขียนไปเลย o เพิ่มนะครับกดเพิ่มครับ นี่ครับแล้วมันจะเขียนว่า op อะไรแบบนี้ครับสั่งโอเคครับ casino open นะครับ ก็สามารถทับ GAME MODE admin CMD ไม่สามารถใช้กับ Websend ได้นะครับไม่รู้เพราะเหตุใดนะครับทำการ LOGOUT ก่อนนะครับทำการ LOGIN แล้วก็ password ไม่ต้องก๊อปหรอกแต่มันก็ กดดูอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยก็วิ่งเล่นไปเนี่ย อย่างเช่นต้องการสั่งคำสั่งเนี่ย whitelist เปิดหรือปิด ถ้าเปิดนะ มันจะอะไรแบบนี้ ถ้า give money นะครับ อย่างเช่นเราต้องการ give money ไป อ่ะ give money เป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0 0 0 0 0 ส่งเงิน server จะทำการส่ง เงินเราไปเท่าไหร่ W A W W อู้รวยเลย รวยซับ money อย่างเช่นเราต้องการมันอันนี้ครับ MONEY Z เนี่ยเราต้องการคุมผ่านหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันจะง่ายไง เราไม่ต้องไปเปิดให้มันแบบเปลืองทรัพยากรเว็บเซิร์ฟนะครับ เว็บของ server นะครับ แล้วเราก็สั่งหน้าเนี้ย แต่จะมีข้อเสียอยู่ข้อเดียวคือมันไม่สามารถดูไอ้ที่มันแบบออนไลน์เนี่ย ไม่เหมือนหน้าเนี้ย มันสามารถดูได้หมดใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้เราไม่สามารถดูได้นะครับ ศูนย์ส่งข้อมูล เหมือนกันเลย money subset ศูนย์ครับ MONEY เหลือศูนย์ศูนย์ เหลือเงินศูนย์อ่ะเนี่ยเราเก็บเงินเนี่ยแต่บั๊กข้อนี้เราไม่สามารถแก้ได้นะครับ เราต้องการกดนี่ครับ enter ใหม่ give money เอาเป็น 9 ก็ส่งเงินครับ ทับ money ดูใหม่ครับ อู้รวยเลย เย้ รวยแล้วนะครับ ตอนนี้รวยกับ อ่ะ money top ดู ไม่มีใครรวยเท่าเราหรอก money TOP แต่ตระตะตะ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  server is ค้าง อ่ะ เริ่มสั่งขึ้นมาแล้ว นี่ครับคือ top money แล้ว top เลยอ่ะ ติด top อ่ะ top one นะอ่ะ มีคนเล่นคนเดียว ก็ top one นะครับ นี่ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เหมือนแค่แจกนะครับ แจก PL อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย PL เนี่ย นี่ครับ ส่วนสำคัญคือตรงนี้ครับ ตรงนี้ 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 ตรงไหนอะดูกัน ดูกัน ดูกัน Websend นะครับ Websend hello where are you นี่ครับ Websend นะครับ เนี่ยเราไม่สเราโดนดิ web send นะครับ Websend server overload เลยนิดนึง หรือเปล่า ไม่นะ อ่ะ overload อีก WS scoreboard นี่ครับ server มันก็เหมือนแบบ lag ๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันมีการทำงานในเนี้ย reload complete นะครับ เอามาดูหน้าไฟล์นี้ครับ F5 หนึ่งทีนะครับดำเนินการต่อครับ เฮ้ย ส่งเงินซ้ำหมอ อู้ส่งเงินซ้ำได้ด้วยเฮ้ยเฟซหน้าดูอี อี อีอี อีปั๊มเงินชั้นเลิศนะครับ ปั๊มเงินชั้นเลิศเลยอ่ะ นี่คือจะเป็นบั๊กข้อหนึ่งที่ผมไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ระวังระวังนะครับ ถ้าใครต้องการแบบ ให้มันแบบดีๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ enter ครับ ลิงก์เนี่ย นี่นะครับ มันก็จะกลับไปเป็นแบบนี้ สมมติว่าทับ stop stop server อ่ะ RL มันผ่านหน้านี้ก็ได้นะครับ RL แต่ข้อเสียมันคือ มันจะทำให้หน้านี้ค้างนะครับ จนกว่ามันจะ reload เสร็จนะครับ มันถึงจะไม่ค้างนะครับ นี่คือ server มัน overload นะครับ overload ก็คือแบบมันรวนแบบนั้นนะครับ คือ overload นะครับทำให้ lag บ้างเป็นบางเวลานะครับ ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า RL ผ่านหน้าเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้แหละ RL ตอนนี้เขาสั่งรวนเลยนะครับ server รวนไปแล้ว แต่เราก็ยังวิ่งเล่นได้ แปลก วิ่งเล่นไม่ได้แล้วสิ นี่ครับ Websend มันจะมีปัญหาตรงนี้ครับ ในการ reload server นะครับ นี่เราทำการ F5 ใหม่ทางนี้ดำเนินการต่อ แต่เราไม่ครับ เราก็ตรงนี้ server is not online 2565 นะครับ 1.6.4 Minecraft นะครับ ตอนนี้ที่เราเล่นอยู่นะครับ ที่ผมเล่นอยู่ก็เป็น 1.6.4 นะครับ มันก็แบบ ง่ายดีนะครับ ในการทำอะไรบ้าๆบอๆนะครับ เนี่ยดู IL ผ่านหน้านี้ไม่มีปัญหาเลย หรือเปล่า ไม่ทราบ <laughs> น่าจะไม่มีนะครับ นะ ดู IL ผ่านหน้านี้ครับ ส่งข้อมูล มีปัญหาแน่นอน 1,000,000%มีล้านให้ล้านอ่ะ ดูดิ เริ่มมีปัญหาแล้ว เนี่ย มีปัญหาอะไร เริ่มมีปัญหาแล้ว ไม่มี what the มีแค่นี้แหละครับ แต่เราเดี๋ยวเราจะให้ทั้งตัว server กับ ถ้าใครไม่ตัว server แล้วก็ตัวไฟล์ PL plugin นะครับ นี่วิธีการติดตั้งนะครับ เรามาดูด้านนี้เพื่อคุณดาวน์โหลดแล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แตกไฟล์มาเลยแต่ผมขี้เกียจแตก นะครับ แตกเสร็จปุ๊บจะเป็นแบบนี้ นี่จะมี PL นะครับ plugin นะครับ ให้คุณไปใส่ที่ไฟล์โฟลเดอร์ plugin นะครับ แต่ถ้าคุณดาวน์โหลดจากตัวของผมเมื่อไหร่ก็จะไม่ต้องนะครับ คุณมาเอาตรงนี้นะครับ นี่คุณกดตรงนี้ลากไปเลย ลากไปตรงไหนก็ได้ที่คุณต้องการใส่แต่คุณอ่าน readme ด้วยนะครับ ปรับปรุงเมื่อวันที่เท่านี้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 นะครับ กรุณาไปดาวน์โหลด appserve ด้วยนะครับ แต่ appserve ต้องลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับเป็นดาวน์โหลดสำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ อย่างเช่นคนอยู่ไดซีแล้วแต่ผมเซตไว้ที่ไดดีนะครับ เนี่ย appserve เนี่ยใส่เข้าไปเลย www นะครับ แต่มันจะเป็นไฟล์แบบนี้ ถ้าคุณเปิดมานะครับ จะเป็นไฟล์แบบนี้ แต่ไม่มี Steam BBS นะครับ เนี่ยคุณใส่เนี่ยยกเว้นว่าคุณจะทำแบบเนี้ยทำแบบผมเนี่ย อย่างเช่นมันมีโฟลเดอร์แบบนี้อยู่ใช่ป่ะ คุณทำการเปลี่ยนไฟล์โฟลเดอร์เนี่ยชื่อเนี่ยเติมแล้วก็ได้ h หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ผมก็เติมไปแล้วคุณแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บคุณเอา อันเนี้ยไฟล์แบบเนี้ยไอไฟล์ www เนี่ยไอตอนต้นเนี่ยเอามาลากกลับเข้านี่ครับ แล้วคุณก็ใส่เว็บแอดมินเข้าไปก็ได้หรือไม่ก็ลากไปทั้งหมดเนี่ยโดยมันจะไม่ตีกับไอไฟล์นี้ทำยังไงก็ได้นะครับถ้าไม่ให้ตีกับไฟล์เนี่ย นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเอาไปใช้กับเว็บไซต์ตัวเองก็กรุณาให้เครดิตกับทาง MN Thailand กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้แบบ ใช้งานกันได้ต่อไปนะครับ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับทั้งตัวเกมทั้งตัว server นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังมาตลอด 13 นาที ก็ 14 นาทีตัดไว้เป็นประมาณนั้นนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บาย
อดสนุกแล้วสิอดสนุกแล้วสิ คลิปจบแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยต่อคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe and Share แล้วก็ไลค์นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ